สวัสดีครับนอนๆหันหายกันไปนานนะครับกับพี่ปุ๊นะครับช่วงนี้ก็ยุ่งๆจัดร้านนะครับเสร็จแล้วระหว่างรอลูกค้านี่จะมีตรงนี้นะครับ เสากลุ่มนี้นะครับมีต้นไม้ด้วยเดี๋ยวจะมาขว้างบูมเมอแรง รอบเสากันนะครับระหว่างรอลูกค้าเหมือนโชว์ไปในตัวนะครับโชว์สินค้าโชว์คุณภาพนะครับโอเคไปชมกันเลยครับ ระหว่างรอลูกค้าครับ